สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีกุมทุกท่านเข้าสู่ช anel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีกุม ประจำเดือนนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างชาวราศีกุมที่ผ่านมานะคะ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะคละเคล้ากันไปใช่ไหม ก็เรียกได้ว่า ก็ต้องอดทนนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะ มันก็มีทั้งสุขและทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามองแต่สิ่งดีๆนะคะ ความทุกข์มันมีกันทุกคน ความสุขมันก็มีกันทุกคนเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครที่กำลังรู้สึกทุกข์เหลือเกิน รู้สึก ทำอะไรมันไม่สมหวัง ทำอะไรมันไม่สำเร็จนะคะ ก็ต้องบอกว่าให้ ทำจิตใจให้สบาย ทำใจให้เย็นๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเลือกได้ อยากจะรวยที่สุด อยากจะสุขที่สุดนะคะ สุขและทุกข์มันมีคละเคล้ากันไป ก็เนื่องด้วย สิ่งที่เราสร้างไว้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราเชื่อในเรื่องกรรม เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราอาจจะเคยสร้างไว้ ใครที่กำลังเสวยสุขอยู่ ก็แสดงว่าคุณ สร้างสิ่งดีๆเอาไว้ พอมาชาตินี้นะคะ เราก็รับแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่ากำลังทุกข์กำลังยากกำลังลำบากเหลือเกินนะคะ ก็ต้องบอกว่าทำจิตใจให้สบาย ไม่ต้องโทษใครนะคะ ให้โทษตัวเราเอง เราอาจจะสร้างอะไรไว้ในอดีตภพอดีตชาติที่มันผ่านมา เพราะฉะนั้นก็แพร่พอสมควร <laughs> ก็แพร่พอสมควรนะคะ ก็ ให้ทุกคนทำจิตใจให้สบายจากนี้ไปนะคะ ก็ ทำให้ดีที่สุดสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองนะคะ คิดดีทำดีสร้างความดีเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าเรามันมีความรู้สึกทุกข์นะคะ ก็สร้างบุญสร้างกุศลให้ได้มากที่สุด บุญกุศลถ้าเราปัจจัยน้อยเราก็สร้างด้วยการ นะคะ มีเท่าไหร่ก็ทำก็ถือเป็นบุญทำด้วยใจนะคะ บุญนั้นได้เต็มร้อย เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่า ไม่มีเงิน บาทหนึ่งสองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาท เป็นบุญทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปทุกข์ร้อนกับเรื่องว่าใครทำมากทำน้อยนะคะ เราทำน้อยเราก็ทำตามกำลัง ที่เราไหวนะคะ ทำตามที่เราไหว ถ้าใจเราเต็มร้อย สิ่งที่เราได้รับมันก็เต็มร้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ไปดูดวงกันในเดือนธันวาคมนะคะ ว่าพวกเราชาว ราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าจะชัดเจนกับใครบ้างนะคะ ให้ดูไปจนท้ายคลิปนะคะ แม่หมอณัชชาจะชี้แนะในแต่ละวันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่โดยรวมก็คล้ายๆใกล้เคียง ไปดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคมพวกเราจะเป็นยังไงบ้าง ในไพ่ตัวตนของพวกเราได้ไพ่เจ็ดไม้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้ก็หมายถึงว่าเราจะต้องมุมานะอดทนบากบั่นต่อสู้ดิ้นรน ให้ถึงที่สุดทำอะไรก็ต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เพื่อที่เราจะสำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปสอบแข่งขันข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าจะไปสอบแข่งขันข้าราชการนะคะ ในเรื่องการงานเนาะ การงานการลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ว่าจะต้องทำเต็มที่เต็มกำลังนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าทำหล่อๆแหละๆทำแล้วมันไม่สำเร็จหรอก มันไม่อะไรพอแค่นี้แหละ คือคิดแล้วหยุดไม่สำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรย่อมสำเร็จได้ แต่ว่าช้านิดนึงแต่ก็สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นให้พวกเราชาวราศีกุมนะคะ ตั้งใจทำอะไรให้แน่วแน่อย่าละความพยายามนะคะ เราก็จะสำเร็จได้นั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะแพลนที่จะไปเรียนอะไรต่อคอร์สสั้นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรียนมาเพื่อปรับปรุงเพื่อประยุกต์นะคะ ในการทำงานของเราหรือบางท่านอาจจะเรียนต่อปริญญาโทอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าสำเร็จนะคะ ในเรื่องการเงินก็จะได้มาจากการทำงานการเจรจาการพูดการค้าการขายของเรานะคะ ชาวราศีกุมพูดเท่านั้นนะคะ จะทำให้คุณสำเร็จ <coughs> เพราะว่าการพูดนะคะ บางทีถ้าเราใช้อารมณ์มันไม่สำเร็จแน่นอน แต่การพูดถ้าเราพูดดีนะคะ พูดดีคนที่ฟังเขาฟัง อย่างสมมติว่าจะไปสมัครงานหรือไปสอบแข่งขัน ไปสมัครงานก็เช่นกันนะคะ การสัมภาษณ์การอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราพูดดีนะคะ ย่อมได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อยากจะเปลี่ยนอะไรหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะสักอย่าง หรืออาจจะได้เดินทางไกล หรือจะได้เดินทางโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือได้โยกย้ายที่ทำงานนะคะ ก็เป็นได้นะ บางท่านอาจจะลังเลอยู่นะคะ เพื่อที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน หรืออยากทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ความมานะอดทนนะคะ ความมานะอดทน เพราะว่าบางทีพวกเราอาจจะกำลังลังเลอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะในเรื่องการเงินนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะในเรื่องการเงินค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่เหรียญไม่ขึ้นแต่เรื่องงานถ้างานมาเงินก็ต้องมาถูกไหมเพราะฉะนั้นทำงานให้ถึงที่สุดทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังมันอาจจะชะลอในเรื่องรายได้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายทำใจเย็นๆนะคะ ทำใจเย็นๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านก็ สักการะบูชาบ้างนะคะท่านก็จะช่วยเหลือเราได้นะนะคะสำหรับคนรักคนที่มีครอบครัวนะคะอาจจะได้ โยกย้ายห่างไกลกันนะคะหรืออาจจะ ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะก็ต้องบอกว่าที่อยู่อาศัยที่เราอยู่บางทีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะแต่ก็คือค่อนข้างจะใกล้เคียงแต่จะชัดเจนกับใครก็แม่อย่างที่แม่หมอบอกให้ติดตามไปให้ถึงท้ายคลิปนะคะอ่าสำหรับคนโสดนะคะอาจจะมี ผู้ที่ มีอายุมากกว่าหรืออายุมากกว่าเรานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้นะคะก็ ค่อยๆนะแต่โดยส่วนใหญ่เท่าที่มองนะ ก็ยังไม่ไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็แบบเคร่งเครียดกับการทำงาน นะคะเคร่งเครียดกับการทำงานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าให้ คือโดยส่วนใหญ่เนาะโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในเรื่องหมกมุ่นตั้งหน้าตั้งใจตั้งเรียกว่าตั้งใจทำมาหาเงินกันอยู่นะคะเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้บางทีก็จะเคร่งเครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายพอสมควรนะคะ ไปดูคนที่เรียกว่าการความคิดการตัดสินใจของเราอย่างที่บอกนะคะอาจจะ <coughs> อาจจะ ในเรื่องลังเลนะคะอาจจะลังเลใน อยากบางคนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะ เปลี่ยนงานหรืออยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรืออยากทำอะไรเพิ่มเติมนะคะอาจจะลังเลนะคะลังเลอยู่ไม่แน่ใจว่าทำแล้วดีไหมทำแล้วจะรุ่งไหมนะคะ ถามว่าในเรื่องทำอะไรมันทำได้เลยไหมมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปความสำเร็จก็เช่นกัน นะคะก็สำเร็จได้แต่ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บสำเร็จเลยนะคะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะชาวราศีกุมนะนะคะในเรื่องสุขภาพก็ เรื่องความคิดของเรานะคะเรื่องความคิดอาจจะ อาจจะ กังวลนะคะอาจจะกังวลเครียดนะคะ เครียดพอเครียดมันก็จะทำให้ปวดหัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำจิตใจให้สบายนะหรือบางทีอาจจะ มีความคือคือจริงๆแล้วสิ่งที่แก้ไขเนี่ยเขาให้พวกเราแก้ไขในเรื่อง ถ้าเราคิดอะไรไม่ดีนะคะ คิดที่จะทำอะไรที่มันผิดลู่ผิดทางผิดกฎหมายนะคะ ก็อย่าทำ เพราะว่าเขาให้เราแก้ไขไพ่พระขึ้นมาเนี่ยก็คือให้ทำความดีนะให้ทำความดีหรือให้ ถ้าเราไม่รู้เราไม่เก่งในเรื่องที่เราอยากจะไปทำก็ให้ศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะมาพัฒนาอาชีพของเราให้มันมั่นคงอาชีพของเราให้มันแบบ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะคะ เพราะฉะนั้น สมัยนี้มันออนไลน์เนาะมันออนไลน์ก็ให้ไปปรับปรุงไปเรียนต่อไปอะไรนะคะ หรือมันจะการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ มันก็จะช่วยให้พวกเราสำเร็จได้นะคะ สำหรับ โชคลาภเนาะเออเดี๋ยวเปิดโชคลาภให้ดีกว่านะคะ เพราะว่า ไพ่ โชคลาภ ไม่ขึ้น ไม่เด่น <laughs> นะคะ อ่าดูโชคลาภนะคะว่าเดือนธันวาคมนะคะ พวกเราชาวราศีกุมจะมีโชคลาภบ้างไหมเนาะนะคะ จะมีโชคลาภบ้างไหม อ่า โชคลาภนะก็คงจะพอมีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะได้โชคจากคนรักคู่ครองนะคะไพ่ นะคะไพ่ขึ้นมา เป็นไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่เหรียญนะคะหรือจะได้โชคจากการเดินทางก็เป็นได้นะคะจากการเดินทางการค้าการขายหรือได้โชคจากการค้าการขายแต่ว่าโชคแบบฟลุกๆก็มีสิทธิ์มีโอกาสนะคะแต่จะได้เงินจาก คนรักคู่ครองหรือคู่ค้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะก็ให้ ให้ถ้า พวกคุณมีโอกาสเดินทางเดินทางไปทางไกลก็ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ไปดูนะคะว่าใน ของคนทั้งเจ็ดวันนะคะจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมนะคะถ้าคิดจะไป แข่งขันสอบแข่งขันเข้าข้าราชการเข้าทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ทำเต็มที่เต็มกำลัง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้หรือถ้าคุณจะทำธุรกิจของตัวเอง คู่แข่งมันเยอะแต่ว่าคุณก็ต้องทำเต็มที่เต็มกำลังให้ละเอียดอ่อนกับสิ่งที่เราทำนะคะ ทำอาจจะเหนื่อยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะ <coughs> ทำงาน ไม่มีวันหยุดเลยทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ก็จะสำเร็จได้นะชาวราศีกุมวันอาทิตย์นะคะฝากกดหนึ่งด้วยนะคะชาวราศีกุมวันอาทิตย์เนาะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ <laughs> แม่หมอรู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนก็เริ่มที่จะไม่มีเสียงที่จะพูดแล้วนะ สำหรับคนที่ วันจันทร์เนาะในเรื่องการงานนะคะในช่วงนี้ ของพวกเราอาจจะชะลออาจจะติดขัด อาจจะทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ ก็ต้องให้อดทนนะคะให้อดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออชาว วันจันทร์ ราศีกุมเนาะอาจจะ วางแผนหรือบางคนอาจจะได้ทำศัลยกรรมหรือเกี่ยวกับแพทย์กับหมอกับพยาบาลหรือ ได้ฉีด ฉีดยาโควิดใช่ไหมคะมีโอกาสนะคะ ดาบมันปักตัวก็คือไม่แน่นะอาจจะได้ฉีดวัคซีนก็เป็นได้ก็แก้เคล็ดไปนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เจ็บป่วยอย่างอื่นนะนะคะก็เป็นการแก้เคล็ดไปนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุม คุณแวดล้อมไปด้วยผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งหรือบางคนอาจจะมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะคะ คน หรือว่าคนที่อยู่รอบตัวของคุณเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งมีความสามารถนะคะคุณก็เรียกว่า เชื่อฟังเขาบ้างก็จะดีนะคะหรือแม้กระทั่ง การพูดการจาของเรานะคะเขาให้เราพูดอ่อนลงนะคะอย่าแข็งจนเกินไปนะคะอย่าแข็งจนเกินไปให้เราพูดให้เราซอฟในเรื่องการพูดอารมณ์ก็ให้เบาลงไม่ต้องวู่วามไม่ต้องอะไรเพราะไพ่ดาบมันขึ้นเพราะไพ่ดาบขึ้นเนี่ยพวกเราชาวราศีกุมวันอังคารนะอาจจะแบบแข็งจนแบบ แข็งด้วยแล้วก็อารมณ์ร้อนเร็วนั่นเองนะคะทำทำใจทำ ทำอารมณ์ให้มันซอฟต์ลงนะคะหรือแม้กระทั่งการค้าการขายการพูดอะไรก็แล้วแต่ติดต่อการค้า ให้ พูดให้ซอฟต์ลงเพราะว่าพวกเราเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะคนที่เกิดวันอังคารฝากกดสามด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ไพ่ดาบขึ้น ถ้าคุณ ไพ่ดาบขึ้นนี้ก็คืออาจจะ อาจจะ ค่อนข้างไม่ค่อยเชื่อฟังใครหรืออาจจะทำอะไรที่ มีการซิกแซกนะคะมีการซิกแซก หรือถ้าหากว่าคุณทำ เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอะไรก็แล้วแต่อาจจะ <coughs> อยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยานพยาบาลก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาล ก็ทำอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะหรืออาจจะทำอะไรที่ปกปิดใครอยู่นะคะก็ ทำให้ถูกต้องนะคะทำให้ถูกต้องหรือบางทีก็ อาจจะเกี่ยวกับว่าเราอาจจะ ปรับปรุงประยุกต์สินค้าของเราให้มันดีขึ้นนะคะอาจจะมีการลอกเลียนแบบคนอื่นบ้างนะคะถ้ามันไม่ผิดมากก็ไม่เป็นไรนะคะก็เรียกว่า สำเร็จได้เช่นกันก็ให้ระมัดระวังอย่าไปลอกเลียนเขาจนเยอะจนเกินไปนะคะให้คงความเป็นตัวเราบ้างแล้วก็ adapt ของคนอื่นเข้ามาใส่เพื่อ ทำให้มันดูดูน่าซื้อยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะฝากกดสี่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สถานที่อยู่อาศัยของคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะอาจจะเป็นองค์พระแม่กวนอิมพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีหรือองค์อื่นๆที่คุณเคารพนับถืออยู่นะคะสถานที่อยู่นั้นเป็นผู้หญิงนะคะดูแลคุ้มครองคุณอยู่ก็ให้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแล้วก็ให้กราบให้ไหว้บ้างก็จะดีกับตัวเราเองนั่นเองนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสฝากกดห้าด้วยนะนะคะ ไปดูคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะเป็นไพ่ลังเล กำลังมีความลังเลกำลังคิดจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแต่ลังเลอยู่ยังไม่ตัดสินใจเสียทีเดียวนะคะ คิดอยู่มันจะทำได้ไหมนะมันจะสำเร็จไหมนะนั่นเองนะคะก็ลังเลความลังเลมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นนะคะถามว่าถ้าสำเร็จไหมถ้าตัดสินใจสำเร็จแต่ช้าหน่อยนะคะก็ คนที่เกิดวันศุกร์ฝากกด หกด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันเสาร์นะคนที่เกิดวันเสาร์เป็นไพ่ที่ว่าเป็นคนที่มีความเก่งความแกร่งเป็นคนที่มีความมีไหวพริบที่ดีนะคะมีไหวพริบที่ดีแต่บางทีก็อารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนทำให้เรา ตัดสินใจ คือบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ฟังเสียงใครสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ก็ฝากกดเจ็ดด้วยนะก็บางครั้งนะคะหรือคุณเองอาจจะ มีความ สามารถที่ คิดว่าตัวเองเก่งมากแล้วไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องปรึกษาใครก็ได้แต่บางทีก็มีนะคะมีคนที่เขา ชี้แนะมีคนให้ความ คิดมีคนให้ไอเดียก็ลองฟังเขาบ้างก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามา adapt ใช้กับสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่นะคะเพราะว่าคุณเองเป็นคนเก่งอยู่แล้วเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วก็ <coughs> ขออนุญาต ก็จะสำเร็จได้นั่นเองนะคะ โดยรวมนะคะดวงชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนะคะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นนะคะแต่บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจของพวกเรานั่นเองนะคะยังไม่เด่นชัดทุกเรื่องเลยนะคะแต่สิ่งที่เด่นชัดคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะเตรียมตัว เตรียมตัวรับกับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะก็ฝากนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจในเรื่องการดูดวงจะดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ณัชชาพยากรณ์หรือจะคีย์เป็นเบอร์เข้ามามันก็จะเด้งได้เช่นกันหรือใครที่สนใจในเรื่องการสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะแม่หมอณัชชาก็เรียกว่า มีพลังบุญพอสมควรที่จะช่วยให้พวกเราเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าหากว่าใครที่กำลังคิดว่าตัวเอง ทำอะไรมันไม่สำเร็จทำอะไรมันไม่สมหวังนะคะในเรื่องการสักลายมือ <laughs> ในเรื่องการสักลายมือนะคะก็จะช่วยพวกเราได้นะคะ ช่วย มากช่วยน้อยอันนั้นก็เรียกว่าบางท่านนะคะบางท่านที่ทำไปแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลง ถูกโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็มีนะคะหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆจากที่มันอัตคัดหรือว่ามันลำบากในการทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะช่วยให้รีแลกซ์ ขึ้นนะคะช่วยให้พวกเราสะดวก ในเรื่องการงานการค้าการขายใดๆก็แล้วแต่ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นการสักลายมือบางท่านกลัวเจ็บนะคะก็ต้องบอกว่า นิดหน่อยนะคะมียาชาทาให้แล้วก็การสักถ้าหากว่าเราไม่เน้นที่จะให้มันลงลึกก็นิดเดียวเหมือนปากกาขีดนั่นแหละนะคะเหมือนเข็มที่หมอฉีดยาให้เรานั่นแหละนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในเดือนธันวาคม ก็ต้องบอกว่าให้โชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญกุศลที่แม่หมอได้สร้างได้ทำในทุกๆครั้งจงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนนะคะขอให้ท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
Thank you.